พอร์ตกันเก่ง เข้มมุก ใช่แล้วค่ะ ความดูแล take care ใส่ใจ ทุกรายละเอียดของกันและกัน ต้องยกให้คู่นี้กันเลยล่ะค่ะ เข้มหัสวีร์ และมุกดานรินทร์รักษ์ค่ะ ของความน่ารักวันนี้ค่ะ ของหนุ่มหล่อเข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลค่ะ แมนๆเลยฮะ รีสตอรี่ไอจีแกล้งข่าวเชิญชวนแฟนๆ ช่วยไปดูรายการที่นางเอกสาวมุกดานรินทร์รักษ์ เขาจะไปออกรายการ เปิดกระเป๋าซุปตาร์ทางช่องนายเอนเตอร์เทน นี้ค่ะ 30 กันยายน 2565 ค่ะ ช่วงเวลา 11 นาฬิกานะคะช็อตเด็ดงานนี้ค่ะหนุ่มเข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลค่ะได้มีการรีสตอรี่ซัพพอร์ตมุกดาค่ะ คือข้อความบนรูปภาพที่มีพิธีกรและมุกดาคู่กันค่ะ บอกว่าพรุ่งนี้ 30 กันยายนห้ามพลาด เปิดเป๋าซุปตาร์ ที่รายการนายเอนเตอร์เทนทางช่อง 9 กดหมายเลข 30 มีข้อความระบุด้านล่างอีกว่า แม่จ๋าเขาพูดถึงพ่อจ๋าด้วยอ่ะ พ่อจ๋าแม่จ๋ามุกดานรินทร์รักษ์ เข้มหัสวีร์ เข้มมุก มุกเข้ม ว้าว อย่าลืมกันนะทุกคนนี่นางเอกสาวมุกดานรินทร์รักษ์เขาจะพูดถึงพ่อจ๋ากันว่าอย่างไร ต้องคอยไปดูไปติดตามกันนะคะ เรียกได้ว่างานซัพพอร์ต take care และใส่ใจ ยกให้คู่นี้กันไปเลยจ้า อย่าลืมไปให้กำลังใจ มุกดานรินทร์รักษ์กันนะคะทุกคน หนุ่มหล่อเข้ามาแจ้งข่าว มาบอกเองเลยค่ะ น่ารักสุดๆ